สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที พี คนรักดีนะครับ เป็นช่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์สวยๆ วันนี้พาทุกท่านมาชมโรงงานพร้อมสำนักงานออฟฟิศและบ้านพักคนงานด้วยนะครับ บนเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา ติดถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นพื้นที่สีม่วงมีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน หรือรองอสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโรงงานทั้งหมด สอง โรงงาน โรงงานที่หนึ่งกับโรงงานที่สอง มีพื้นที่ใช้สอยเท่ากันนะครับ แปดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ขนาดความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร คูณ สามสิบสี่ เมตร และก็จะมีสำนักงานออฟฟิศอยู่โรงงานละหนึ่งห้องนะครับ ภายในโรงงานก็จะโปร่งโล่งเป็นโรงงานเปล่า เหมาะที่จะผลิตสินค้าหรือเก็บสต็อกสินค้านะครับ เป็นโรงงานเก่าที่จะต้องมาปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทใหม่ มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง มีทั้งหมด หก ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านนอกนะครับ มีตาชั่งเหล็กขนาดใหญ่อยู่หนึ่งเครื่อง และมีพื้นที่ว่างเปล่าประมาณ สี่ ไร่กว่าๆ ที่จะสร้างโรงงานหรือสำนักงานเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภายในของโรงงานก็ยังมีสวนผลไม้เล็กๆอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีมะม่วง มะปราง และกระท้อน ไว้เป็นสำหรับที่พักผ่อนนะครับ มีที่จอดรถ จอดรถได้อีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันเลยนะครับ ที่จอดรถก็จะอยู่ด้านข้างของโรงงาน และทางด้านหลังของโรงงานนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ส่วนเรื่องราคาก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับเจ้าของโรงงานท่านได้โดยตรงเลยนะครับ นายทุนท่านใดที่สนใจ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ